ถามใจตัวเองว่าชอบอะไรก็ ชอบเกษตรแหละครับ ธรรมชาติมันไม่มีกิเลสมันไม่มีมายาผมก็เลยชอบความเป็นไปของธรรมชาติ แล้วก็ตั้งปณิธานไว้ว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีคนเดินตามเส้นทางนี้ ซึ่งเป็นแนวทางของศาสตร์พระราชา พระเจ้าตรัสไว้ว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะครับอาหารเป็นหนึ่งในโลกคำว่าเป็นหนึ่งก็คือไม่เป็นรองไม่เป็นสองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดๆใหญ่โตขนาดไหนต้องกินอาหารเพราะมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่และเป็นตัวแรกด้วย รูรั่วไม่มีแต่มีรูรับเราก็จะได้เงินหรือได้การดำรงชีพนี่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีวันจนอีกเลย ศาสตร์พระราชาเป็นปรัชญา ในการดำรงชีวิตแบบพอเพียงซึ่งชาวโลกหรือระดับขนาด UN หรือสหประชาชาติก็ รับว่าเป็นสิ่งที่มันจะยั่งยืน ถามว่าทำไมจะให้คนอื่นเข้าใจ มันคำว่าเข้าใจมันต้องลงมือทำไม่ใช่ฟังอย่างเดียวก็มีคนสนใจก็มาเรียนรู้เพราะผมเน้นเรื่องระบบดินดำน้ำชุ่มส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรป้ายแดงก็คือไม่ได้เป็นเกษตรกรมาก่อนในการที่มาอบรมกับผมผมบอกหมดหลักการผมคือผมไม่อุบในวิชาแล้วเขาก็ไปทำแล้วก็ได้ผล ในช่วงงาน กองทัพอากาศกับศาสตร์พระราชา พบกับผมได้นะครับ ผมจะไปปรากฏตัวอยู่ในช่วงวันที่ 1 2 3 สิงหาคม